ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้ปกครองของนักเรียนทุกท่านด้วย วันนี้เป็นวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก็ ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องเรียนรู้ในรูปแบบของสื่อออนไลน์ไปก่อนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ซึ่งศาสนาในประเทศไทยนั้นนะคะ มันก็มีด้วยกันหลายศาสนาด้วยกัน ก็หลักๆก็คือศาสนาพุทธ ซึ่งถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทยนะคะ ก่อนอื่นเรามา ทำความเข้าใจกันก่อนถึงจุดประสงค์ในการเรียนรู้ เราเรียนรู้ไปเพื่ออะไร นะคะ เพื่อเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้วเนี่ยสามารถบอกความหมายความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือได้ ก็หมายความว่า ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธศาสนาเดียว ยังมีคนไทยบางส่วนนับถือศาสนาอื่น นะคะเรียนบอกคุณครูได้ไหมว่านอกจากศาสนาพุทธแล้ว คนไทยเราบางส่วนนะคะ ยังนับถือศาสนาอะไรบ้าง ตอบได้ไหม ก็คิดว่าน่าจะตอบได้เนาะ มีอะไรบ้างนะ มีคริสต์ มีอิสลามนะ ก็จะมีพวกซิกด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาลองทดสอบบทเรียนก่อนที่จะเรียนกันก่อน การทดสอบก่อนเรียนนี้นักเรียนไม่ต้องไปกังวลว่าฉันจะได้ หนูจะได้คะแนนมากน้อยแค่ไหน การทดสอบก่อนเรียนในครั้งนี้เป็นการให้นักเรียนได้รู้ว่า ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่2นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลย เดี๋ยวคุณครูจะมาแล้วนะคะ ข้อ1นะคะ เรียนพร้อมยัง เดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะ เรามาช่วยกันอ่านก็ได้ ทั้งครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนั้นช่วยกันอ่านนะคะ ข้อ1 เพราะเหตุใดพระพุทธศาสนาจึงเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย นะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะเหตุใดพระพุทธศาสนาจึงเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ตัวเลือกข้อกอทำให้เกิดความรักของชายหญิง ข้อขอทำให้เกิดลักษณะร่วมของคนไทย ข้อคอทำให้เกิดความแตกต่างของคนไทย เพราะเหตุใดลองเลือกดูซิ กขอหรือคอ คุณครูเฉลยแล้วนะลองดูซิว่าที่นักเรียนเลือกไว้จะถูกหรือเปล่า ขอไข่นั่นเองทำให้เกิดลักษณะร่วมของคนไทยต่อไปข้อ2นะคะ สิทธัตถะแปลว่าอะไร สิทธัตถะแปลว่าอะไร นักเรียนเคยได้ยินไหมสิทธัตถะเป็นชื่อของอะไรเอ่ย ข้อกอผู้มีจิตใจงาม ข้อขอผู้มีความประเสริฐข้อคอผู้สำเร็จความประสงค์ ลองเลือกดูสิคะว่าสิทธัตถะแปลว่าอะไร เลือกแล้วนะคะเฉลยเลยนะ แปลว่าผู้สำเร็จความประสงค์นั่นเองต่อไปข้อ3ข้อใดเป็นคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา ข้อใดเป็นคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาข้อกอพระพุทธข้อขอพุทธมามกะ ข้อคอพระไตรปิฎกคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาคืออะไรเอ่ยกขคง เลือกเลยนะ เลือกแล้วนะคะคุณครูเฉลยเลยนะ คือพระไตรปิฎกนั่นเอง ต่อไปข้อ4ศาสนาคริสต์ถือกำเนิดที่ใด ศาสนาคริสต์ ถือกำเนิดที่ใดข้อกออินเดียข้อขอไทย ข้อคอดินแดนปาเลสไตน์ เอาเลือกที่บางคนบอกอะไรปาเลสไตน์ไม่รู้จักอินเดียพอรู้จักบ้างไทยนี่แน่นอนรู้จักแน่ๆเอ๊ะอันไหนวะ ลองเลือกดูนะคะ เลือกแล้วใช่ไหมครูเฉลยแล้วนะนี่ไงดินแดนปาเลสไตน์ต่อไปข้อ5ศาสนาทุกศาสนามีจุดมุ่งหมายที่เหมือนกันคือข้อใด ศาสนาทุกศาสนามีจุดมุ่งหมายที่เหมือนกันคือข้อใดข้อกอศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อขอ ศรัทธาต่อพระเจ้า ข้อคอสอนให้ทำความดี ศาสนาทุกศาสนามีจุดมุ่งหมายเหมือนกันคือข้อใดคะ ลองเลือกดูนะ เลือกแล้วนะคะ แน่นอนศาสนาทุกศาสนานั้นคือสอนให้ทำความดีข้อ6ใครปฏิบัติตามเบญจศีลใครปฏิบัติตามเบญจศีลก็พ่อให้ดื่มเหล้า ขอน้ำตั้งใจสวดมนต์ คอปอแบ่งขนมให้เพื่อน ใครเอ่ยปฏิบัติตามเบญจศีล มีพ่อไม่ดื่มเหล้า น้ำตั้งใจสวดมนต์คอแล้วก็ปอแบ่งขนมให้เพื่อน เฉลยแล้วนะ ใครเอ่ยพ่อแน่นอนพ่อไม่ดื่มเหล้านะคะต่อไปข้อ7ข้อใดมีส่วนในการช่วยดำรงพระพุทธศาสนา ข้อใดมีส่วนเน้นคำว่ามีส่วนนะคะในการช่วยดำรงพระพุทธศาสนา ก็ไม่นำสุนัขไปปล่อยในวัด ขอปลูกต้นไม้ในวัดคอทำบุญตักบาตร ข้อไหนเอ่ยกขอหรือคอ 1 2 3เฉลย นะทำบุญตักบาตรนะคะต่อไป8ใครเป็นผู้มีสมาธิ ใครเป็นผู้มีสมาธิก็ตู่คิดเรื่องอื่นขณะฟังครูสอน ขอฟางทำสิ่งที่แม่บอกได้หมด คอตุ้มเขียนหนังสือตกหล่น ใครล่ะเป็นผู้มีสมาธินะคะระหว่างตู่ฟางแล้วก็ตุ้ม เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยอย่าช้าอย่าช้าตัดสินใจเลยเฉลยแล้วนะ อ๋อขอไข่นะคะฟางจำสิ่งที่แม่บอกได้หมด นะคะ9ผลดีของการสวดมนต์คืออะไร ผลดีของการสวดมนต์คืออะไร ก็ทำให้มีสมาธิ ขอทำให้สวยขึ้น คอทำให้มีฐานะดี การสวดมนต์มันมีผลดียังไงเอ่ย ลองเลือกดูนะคะ เลยนะ ทำให้มีสมาธินั่นเองแล้วก็ข้อ10เป็นข้อสุดท้ายปั้นทำการบ้านส่งครูทุกครั้งแสดงว่ามีความดีอย่างไรปั้นทำการบ้านส่งครูทุกครั้งแสดงว่ามีความดีอย่างไรก็ใฝ่รู้ขอรับผิดชอบคอมีความซื่อสัตย์เลือกเลยนะคะนักเรียน ปั้นปั้นปั้นนักเรียนเป็นอย่างปั้นไหมทำการบ้านส่งครูทุกครั้งเนี่ย เฉลยนะ ปั้นมีความรับผิดชอบนั่นเองทั้ง10ข้อนี้นะคะเป็นทดสอบก่อนเรียนซึ่งนักเรียน ไม่ต้องเขียนลงในกระดาษหรือในสมุดอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ต้องเขียนเลยได้คะแนนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องไปกังวลเราค่อยมาเรียนรู้แล้วค่อยมาทำทดสอบหลังเรียนทีหลังนะคะอันนั้นแหละคุณครูถึงจะหาคะแนนเอาคะแนนนะคะ นี่รูปภาพ เป็นรูปอะไรมี2รูปใช่ไหม เรียนตอบได้ไหมว่ารูปอะไรแน่นอนรูปแรกซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็คือเป็นรูปของเด็ก2คนนี่เขาทำไมเอ่ยนี่พระใช่ไหม พระห่มจีวรเขากำลังตักบาตรใส่บาตรนะคะซึ่งชาวพุทธทุกคนล้วนแต่ที่จะมีการตักบาตรกันให้กับพระสงฆ์นะคะส่วนทางด้านขวามือ เป็นพิธีอะไรเอ่ยเนี่ยดูจาก ภาพดูจากบุคคลดูจากพฤติกรรม ตอบได้ทุกคนแน่นอนก็คือการบวชพระนะคะบวชพระนั่นเองซึ่งทั้งสองภาพนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมของชาวพุทธที่ปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันมานั่นเองรูปต่อไปนะคะรูปทางด้านซ้ายมือของนักเรียน เรียนลองทายสิ นักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปของอะไรคะ สังเกตจากเนี่ยตามลูกศรที่คุณครูชี้ แห่เทียนพรรษาใช่ไหมใช่ถูกต้องและรูปนี้ล่ะขวามือของนักเรียน รูปอะไรคะเด็กสองคนทำไมอยู่ พนมมือไหว้นั่นเองทั้ง วัฒนธรรมแห่เทียนพรรษาแล้วก็การไหว้ ทั้งสองภาพนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสนานะคะศาสนาพุทธนั่นเอง ทีนี้มาดูความสำคัญของพระพุทธศาสนา ทำไมล่ะการกราบว่าการไหว้ทำไมถึงมีความสำคัญล่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องได้ปฏิบัติทุกวันซึ่งคนไทยนั้นปฏิบัติมาเป็นเวลานานนะคะ การแห่เทียนล่ะเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติในช่วงของวันเข้าพรรษา แล้วก็มี วันเข้าพรรษาเนี่ยจะเป็นเวลาที่กำหนดอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะซึ่งคนไทยเนี่ยสืบทอด มาเป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ดังนั้นเราจะแบ่งออกเป็นระหว่างวัฒนธรรมกับประเพณีอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ การไหว้การกราบถือเป็นวัฒนธรรมเราไหว้ใครบ้าง นะคะเราไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้พระกราบใครบ้างก็คือกราบพระกราบผู้ใหญ่นั่นเป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธนั่นเองประเพณี นะคะประเพณีมีอะไรบ้างตรงนี้ภาพนี้คือประเพณีสงกรานต์ใช่ไหมมารดน้ำขอพรผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะให้พร นะคะ ภาพนี้ เป็นประเพณีวันลอยกระทงนะคะ อันนี้ล่ะน่ากลัวมากเลยเนี่ยหน้ากากมันเป็นเหมือนผีใช่ไหมแน่นอนมันคือผีตาโขนทั้ง3ภาพเนี้ยก็คือประเพณีของคนไทยนะคะชาวพุทธด้วยกันทั้งสิ้น เรียนมาดูสถานการณ์ที่คนไทยเป็นชาวพุทธได้ยึดถือปฏิบัติมีอะไรบ้าง สถานการณ์ก็คือคนไทยจะตื่นนอนแต่เช้าเนี่ยเตรียมอาหารมาทำบุญตักบาตรอาหารเช้าก่อนไปทำงานทำทำไมล่ะพอตักบาตร ตอนเช้าแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าสบายใจมีความสุขและได้ทำบุญแล้วนะคะ ทีนี้มาดูความสำคัญของพระพุทธศาสนา มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยข้อ1นะคะ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาเนี่ยจะสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย รุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วก็รุ่นเรา แล้วก็ภายภาคหน้ามันก็จะเป็นลูกหลานของเราที่จะเป็นผู้สืบทอดศาสนาพุทธนะคะ ต่อไปความสำคัญของพระพุทธศาสนาข้อที่2ก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจช่วยให้มนุษย์เนี่ยเกิดความมั่นใจในการดำรงชีวิต แล้วก็ช่วยให้เรารู้สึกเนี่ยปลอดภัย อย่างที่บอกว่าพระคุ้มครองนั่นเองนะคะ ขอให้ลูกเดินทาง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ลูกเดินทางอย่างปลอดภัยไหมพระคุ้มครอง ต่อไป นะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อไปคือสอนให้เป็นคนดีคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยมันจะช่วยขัดเกลาจิตใจของคนให้มีจิตใจที่อ่อนโยน มีความเมตตานะคะ ความสำคัญต่อไปก็คือช่วยพัฒนาแล้วก็ยกระดับจิตใจ การกระทำของมนุษย์เนี่ยให้สูงขึ้น คือช่วยให้มนุษย์เนี่ยรู้จักเสียสละแล้วก็อดทน อย่างภาพจะเห็นว่า น้องคนนี้เขาก็เสียสละ ถึงแม้ว่าตุ๊กตาจะเป็นของที่เขารัก แต่ เขาสามารถแบ่งปันแล้วก็เสียสละให้เพื่อน ที่เขาเล่นด้วยเนี่ยนะคะ เล่นนะ เล่นต่อไป อันนี้คืออะไรเนี่ย เราจะคุ้นเคยกันเนาะนี่ เด็กช่วยนะน้ำพันลง มาหนูช่วยกวาดนะคะ คุณน้าพันลงนะช่วยกวาด อันนี้ก็จะมีความเสียสละนะคะ มีจิตอาสาที่เราจะรู้จักคุ้นเคยกันอยู่ นะคะอ่ะต่อไป สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาคือเราจะเรียกว่าพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยหมายถึงอะไร เขาบอกหมายถึงแก้ว3ประการ ไตรที่แปลว่า3นะคะ แก้ว3ประการจะประกอบไปด้วยที่แปลว่า3นะ1คือพระพุทธ2คือพระธรรม และก็3คือพระสงฆ์ ทั้ง3สิ่งนี้ถือว่าเป็นส่วนประกอบเป็นหัวใจสำคัญเลยของพระรัตนตรัย พระพุทธคืออะไร พระพุทธก็หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ พระธรรมหมายถึงอะไร หมายถึงหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ องค์ประกอบอันที่3ก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระสงฆ์เนี่ยจะทำหน้าที่เผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะคะ ต่อไปความสำคัญในด้านของอุปนิสัยบุคคลชาวพุทธเด็กนะคะที่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ดำเนินกิจกรรมตามศาสนาพุทธเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ และเขาก็จะรู้จักให้อภัยคำว่าให้อภัยนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ค้ำจุนโลกมนุษย์ให้อยู่อย่างสงบสุขนะคะ และด้านสังคมเมื่อกี้ด้านอุปนิสัยนะคะศาสนาพุทธนั้น ในด้านสังคมค่ะก็จะมีการจัดงานรื่นเริงมีงานวัดนะคะคนก็จะไปร่วมงาน ด้านการศึกษา ศาสนาพุทธนะคะสมัยก่อนเนี้ย การศึกษาจะอยู่ที่วัด นะคะการโรงเรียนนี่จะสมัยก่อนจะไม่มีนะจะถ้าเรียนหนังสือก็จะไปเรียนที่วัดดังนั้นสมัยก่อนรุ่นปู่ย่าตายาย คนที่มีโอกาสเรียนหนังสือก็จะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะแต่ปัจจุบันนี้มีโอกาสเปิดโอกาสได้เรียนทั้งหญิงและก็ชายนะคะ อ่ะทีนี้ลองมาดู มาทดสอบอันนี้ไม่มีคะแนนนะนักเรียนให้ลองฝึกคิดแล้วลองหาคำตอบแล้วก็มาเฉลยพร้อมกันเหมือนเดิมเนาะเป็นกิจกรรมรู้ถูกรู้ผิด คำถามก็คือคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ใช่ไหม เรียนคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาใช่หรือเปล่า ใช่ไหมมีใช่กับไม่ใช่ ถ้า ใช่ ใช่นั่นเองต่อไปกิจกรรมที่2คำถามที่2คำสอนของ พระพุทธศาสนาช่วยให้คนไทยมีจิตใจเมตตาใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมทำให้มีคนไทยมีจิตใจเมตตาใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ ตอบคุณครูสิคะ ใช่แน่นอนต่อไปการทักทายด้วยการจับมือได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาใช่ไหมคนไทยเราอะจับมือ เรียกว่า shake hand เนี่ย เป็นได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาใช่ไหม ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ต่อไป ในอดีตวัดเป็นสถานที่ให้การศึกษาใช่ไหมข้อนี้ง่ายมากเพราะมาบอกไปเมื่อสักครู่นี้เองงั้นเฉลยเลยใช่นะคะเอาละมาถึงตอนสุดท้ายแล้วจากการเรียนรู้ตั้งแต่สไลด์แรกจนถึง สไลด์สุดท้ายนะคะ คุณครูมีงานให้เรียนทำ นะคะ เป็นงานที่ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก็แล้วกันนะคะ ให้นักเรียนทำอะไรนี่ไงคัดลายมือ ตามเส้นประ นะคะคัดลายมือตามเส้นประซึ่ง ใบงานนี้คุณครูแจกไปให้แล้วนะคะแจกไปให้แล้วดังนั้นเมื่อได้รับใบงานไปแล้วนั่นก็แค่เอาแค่คัดลายมือตามเส้นประ ข้อความที่คุณครูให้ไปก็เป็นเพียงแค่บทสวดบูชาพระรัตนตรัยนั่นเองอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิแค่นี้เองคัดลายมือนะคะดังนั้นการคัดลายมือเนี่ยก็ต้องตั้งใจค่อยๆลากเส้นไปตามเส้นประนะคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในชั่วโมงแรกในเนื้อหาแรกก็วันนี้ก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอให้เรียนตั้งใจ เรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานไม่ว่าจะเป็นวิชาของคุณครูน้ำทิพย์หรือวิชาอื่นๆนะคะขอให้เรียนตั้งใจงานถึงแม้จะไม่ได้มาโรงเรียนนักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านให้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียนนะคะวันนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ